ค่ะ มาที่ข่าวนี้ค่ะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ จัดนิทรรศการรายงานผลดำเนินงานโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สื่อ ภายใต้โครงการการพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิก 15 เรื่อง ความปลอดภัยยุคดิจิทัล เพื่อส่งเสริมทักษะการรู้เท่าทันสื่อเนาะค่ะ และก็เป็นการเฝ้าระวังสื่อที่บ่ปลอดภัยและก็บ่สร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นอยู่ห้องประชุมคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยมีดร.ศิวดล กัญญาคำ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงานค่ะ และก็มีน้องๆ นักเรียนจาก 15 โรงเรียนในจังหวัดมหาสารคาม ที่เป็นภาคีเครือข่ายในโครงการร่วมงานครั้งนี้ค่ะ โดยภายในงานเนี่ยก็ได้มีการจัดนิทรรศการสื่อโมชั่นกราฟิก 15 เรื่อง เป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในยุคดิจิทัล เพื่อส่งเสริมทักษะการรู้โทษทางสื่อ และก็เป็นการเฝ้าระวังสื่อที่บ่ปลอดภัย และก็บ่สร้างสรรค์ค่ะ มีการมอบรางวัลให้กับโรงเรียนที่นำสื่อโมชั่นกราฟิกจำนวน 15 เรื่องเนี่ยค่ะ ไปประชาสัมพันธ์ และก็นำไปเป็นสื่อการเรียนการสอน มีการจัดรูปแบบเพื่อให้น้องๆ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัล และก็มีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ
ดร. ราตรี สุภาเฮือง หัวหน้าโครงการพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิก เพิ่นก็ได้บอกว่าโครงการพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิก 15 เรื่อง ความปลอดภัยยุคดิจิทัล เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้เท่าทันสื่อ แล้วก็เฝ้าระวังสื่อที่บ่ปลอดภัย แล้วก็บ่สร้างสรรค์ในเทื่อนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อให้เด็กน้อยเยาวชนค่ะได้เรียนรู้ แล้วก็รู้ทันในการใช้สื่อออนไลน์ ซึ่งแพร่หลายในปัจจุบันค่ะ โดยรูปแบบสื่อออนไลน์ที่จัดเป็นที่เอามาเฮ็ดเป็นโมชั่นกราฟิก ก็มีความกระชับค่ะ เข้าใจง่าย ความยาวบ่เกิน 3 นาที จำนวน 15 เรื่องนำกันนะคะ เพื่อให้เด็กน้อยเยาวชนและก็พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้การใช้สื่อออนไลน์ที่ปลอดภัย ซึ่งมีเนื้อหาหรือว่าเรื่องที่เป็นข้อห้ามข้อควรระวังในการรู้เท่าทันการใช้สื่อโซเชียลเนี่ย เป็นต้นว่าเรื่องสิ่งที่ห้ามโพสต์ลงโซเชียลนะคะ ห้ามโพสต์อีหยังแน่ เรื่องที่เกี่ยวกับที่บ่เป็นความจริง เรื่องที่เป็นจะไปละเมิดสิทธิ์นะคะ PDPA จั่งซี้ค่ะ การป้องกันบ่ให้ตกเป็นเหยื่อทางออนไลน์ แล้วก็รวมถึงสิ่งอื่นๆ ที่เกี่ยวกับออนไลน์นี่แหละค่ะ ให้เกิดประโยชน์แก่สังคมในการใช้สื่อโซเชียลพร้อมนะคะ ทุกมื้อนี้ต้องระมัดระวังเลยค่ะ แม่น หาลางเทื่อเฮาคิดว่าเฮาโพสต์รูปเจ้าของ ผันมีรูปผู้อื่นนำ ก็ยากอีก PDPA ก็ว่าไปอีกเนาะค่ะ